บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง ความเกรงกลัว และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สุภาษิตบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า บุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้า กระทำหูของเจ้าให้ผึ่ง เพื่อรับปัญญา และเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ เออ ถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้ และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจ ถ้าเจ้าแสวงปัญญาดุจหาเงิน และส่อหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ นั่นแหละ เจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และพบความรู้ของพระเจ้า เพราะพระเจ้าประทานปัญญา ความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ทรงรักษาระวังวิถีของความยุติธรรม และทรงสงวนทางของธรรมิกชนของพระองค์ไว้ แล้วเจ้าจะเข้าใจความชอบธรรมและความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม คือวิถีที่ดีทุกสาย เพราะปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้า และความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่วิญญาณจิตของเจ้า ความเฉลียวฉลาดจะคอยเฝ้าเจ้า และความเข้าใจจะระแวดระวังเจ้าไว้ คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสุภาษิตมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหนังสือแห่งพระสัญญา แต่ในความเป็นจริงพระธรรมเล่มนี้เป็นหนังสือที่แสดงให้เห็นว่า ชีวิตเป็นไปอย่างดีที่สุดเมื่อดำเนินตามพระปัญญาของพระเจ้า ในบทที่หนึ่งถึงบทที่เก้า กษัตริย์โซโลมอนทรงเฉลียวฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทรงเสนอสติปัญญาแก่บุตรชายของพระองค์ในประเด็นต่างๆมากมาย รวมถึงความบริสุทธิ์ทางศีลธรรมด้วย เนื่องจากเรื่องราวชีวิตของโซโลมอนเผยให้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรนของพระองค์เองในด้านนี้ นักวิชาการพระคัมภีร์บางคนจึงตั้งข้อสังเกตว่าโซโลมอนเขียนถ้อยคำเหล่านี้ในช่วงแรกของชีวิตเพื่อรอคอยลูกๆที่จะเกิดมาภายหลัง ส่วนนักวิชาการบางคนเชื่อว่าโซโลมอนเสนอความเข้าใจลึกซึ้งนี้ในช่วงบั้นปลายของชีวิต โดยมีที่มาเบื้องหลังจากความล้มเหลวทางศีลธรรมของพระองค์เอง เพื่อแสดงถึงความถูกต้องของสติปัญญานั้น ไม่ว่าจะทางหนึ่งทางใด เป็นที่ชัดเจนว่าถึงแม้โซโลมอนจะทรงมีสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าประทานให้ แต่บางครั้งโซโลมอนต้องต่อสู้เพื่อนำปัญญานั้นมาใช้ในชีวิตของพระองค์เอง คุณผู้ฟังครับ เจเรมีได้เขียนไว้ว่า ผมรู้จักเรื่องของความกลัวตายเป็นอย่างดี เจ็ดปีที่แล้วผมรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรง ผะอืดผะอมวิงเวียนศีรษะ และรู้สึกกดดันอย่างไม่อาจต้านทาน เมื่อมีคนบอกว่าผมเป็นมะเร็งที่ไม่มีทางรักษา คุณผู้ฟังครับ แต่เขาก็เรียนรู้ที่จะจัดการกับความกลัวโดยพึ่งพิงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า และเปลี่ยนความกลัวตายมาเป็นการโอบรับความเกรงกลัวในพระองค์สำหรับเจเรมีนี่หมายถึงความยำเกรงต่อองค์ผู้ทรงสร้างจักรวาล ผู้จะทรงกลืนความตายเสีย ในขณะเดียวกันก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าพระเจ้าทรงรู้จักและรักเขา คุณผู้ฟังครับ ความยำเกรงพระเจ้าคือความเคารพ และความเกรงกลัวพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ของเราจากส่วนลึก เป็นสาระสำคัญของพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่ม กษัตริย์โซโลมอนได้เตือนสติบุตรชายของพระองค์ให้ยำเกรงพระเจ้าในชุดถ้อยคำแห่งสติปัญญาของพระองค์ คือพระธรรมสุภาษิต พระองค์กล่าวว่าถ้าบุตรชายของพระองค์กระทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อรับปัญญาและเสาะหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ เขาก็จะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้า นอกเหนือจากสติปัญญาและความรู้แล้ว เขาจะพบความเฉลียวฉลาดและความเข้าใจด้วย คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเผชิญกับความท้าทายหลากหลายรูปแบบและประสบกับความรู้สึกหวาดหวั่นและความกลัว เราจะคิดถึงข้อจำกัดของตนเอง แต่เมื่อเราหันไปหาพระเจ้า เพื่อจะขอให้พระองค์ช่วยเราถ่อมใจต่อพระพักตร์พระองค์และนมัสการพระองค์ด้วยความยำเกรง เราจะพบว่าพระองค์ทรงช่วยให้เราเปลี่ยนจากความรู้สึกหวาดกลัว ไปเป็นการโอบรับความเกรงกลัวในพระองค์ ซึ่งจะส่งผลดีต่อชีวิตของเรา คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาลองคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า ความยำเกรงพระเจ้าสำคัญกับคุณแค่ไหน และวันนี้คุณจะถ่อมตัวลงต่อพระพักตร์พระองค์ได้อย่างไรและมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาพระผู้ทรงสร้าง พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกนี้ แต่พระองค์ก็ทรงรู้จักและรักข้าพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์รับใช้ และถวายพระเกียรติแด่พระองค์ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเรา ผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้ครับ พบกันใหม่กับมานาประจำวันในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลงพร องค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็นแล้ว บ่วงมาร วางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง คลาดแคล้ว พระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณซ่อนให้ ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัว ต้องหนี พระคุณ อันเลิศ ประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี หมู่มาร ได้ใช้ พระเจ้า ประทานแต่สิ่ง ที่ดี พระธรรม ให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครอง ป้องกัน ทุกที เมื่อมีสิ่งชั่ว บีทา เมื่อเรา ได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชาตินานนับหลายพันปี ยังมี เวลา ร้องเพล งสรรเสริญเท่ากัน กับเมื่อ เริ่มต้น พระคุณ พระเจ้า นั้นแสน ชื่นใจ